สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องค่ะมื้อนี้เราทำการอยู่อ่าเอามื้อวานมื้อคืนอืมเราทำการแสดงอยู่บ้านวังหินตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดโคราชนครราชสีมาพี่น้องค่ะยามมื้อเช้าเออยายสาก็เลยแวะพาพี่น้องมาเที่ยวนะคะมาดูอ่าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายพี่น้องค่ะพู้นน่ะสวยบ่พี่น้อง ข่อยงึดงึดเดะข่อยงึดคนสมัยแต่กี้เพิ่นจะเป็นหยังจั่งเก่งแท้เออบ่มีฮอดอิฐบ่มีอันโอ้บ่มีฮอดปูนบ่มีฮอดหยังเพิ่นก็สามารถสร้างเป็นจะเป็นอาณาจักรเป็นปราสาทเป็นอิหยังได้นี่แหมพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายสาสิพาพี่น้องย่างเออนะคะ อันนี้สิเพิ่นสิเอิ้นว่าอิหยังก็พลับพลานะคะเบิ่งมันปะปราสาทน้อยนะอันนี้ปราสาทใหญ่เดะพี่น้องค่ะอืมอันเป็นปราสาทใหญ่เลยนะคะอืม สะออน สะออนคนสมัยแต่กี้เพิ่นเก่งคักอืมพี่น้องเบิ่งพอได้เป็นอนุสรณ์อนุสถานให้เด็กๆน้องๆนะคะ ที่ชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จั่งซี้เออได้ได้เข้ามาได้เข้ามารับชมมาเบิ่งมาหยังพี่น้องค่ะอืมอันนี้คืออุทยานประวัติศาสตร์พิมายพี่น้องเสื้อก็ซื้อมาให้เดะนี่ เออพู้นพี่น้องเบิ่งอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ปรางประธาน ปรางประธาน ก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว เออ ก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว มีส่วนประกอบที่สำคัญคือด้านหน้าเพิ่นว่านะคะพี่น้องสวยพี่น้องสวยสวยแรงประทับใจมาก มักแบบนี้ล่ะ มักแบบประวัติศงประวัติศาสตร์จั่งซี้ล่ะพี่น้องมันมีอะไรให้เราได้ค้นศึกษาค้นหาจั่งซี้นะ มันก็สิได้รู้ว่า เออ เมืองนี้มันเกิดมาแบบใดพี่น้องเบิ่งผู้จะสิคิดเบิ่งว่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด สิบแปดเพิ่นรู้จักแกะสลักเป็นรูปจั่งซั้นได้จั่งใดเอ้าหมู่เจ้าคิดเบิ่งหมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่พู้นน่ะเพิ่นแกะสลักเพิ่นเฮ็ด โอ๊ย เพิ่นเฮ็ดเออยกนิ้วให้เลยคนสมัยก่อนก็เอ้า พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันชิลๆอีกหนึ่งวัน เพราะว่าวันนี้เราไม่มีงานเราก็จะเดินทางไปอ่าพักแรมอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องค่ะ เอ้า พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยายสาพาไปไทรงามนะคะเดี๋ยวออกจากหม้องนี้แล้วพาไปไทรงามต่อไปอ่าชมความสวยงามของต้นไทรเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ไปพ้อกันอยู่ไทรงามเลยค่ะ พี่น้องฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะไทรงามนะคะห่างจากปราสาทหินพิมายบ่ไกลปานใดพี่น้องไปยายสาสิพาเข้าไปเบิ่งอั่นเพิ่นก็ไปคอมเมนต์หลายหลายว่ายายสาไปอ่าอุทยานประวัติศาสตร์พิมายแล้วก็อย่าลืมไปไทรงามเด้อว่าซั่นยายสาก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งไทรงามเป็นจั่งใดซั้นเด้อืม แดดนี่เลย โอ้กสิปิด ศาลเจ้าแม่ไทรงาม เรือน ศาลพระสุ พรรณกัลยามีฮอดศาลพ่อปู่ศรีสุทโธพี่น้องค่ะ บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่นพี่น้อง อืม บรรยากาศด้านในก็ร่มรื่นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ไทรงามนะคะก็เป็นต้นไทรที่แบบ หลายๆต้นแบบอันนี้เพิ่นแตก หน่อแตกกิ่งแตกนั่นไปพี่น้องค่ะก็ถือว่า ร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าร่มรื่นนะคะผู้ใดที่มาเที่ยวเมืองพิมายหรือว่าอำเภอพิมายเราก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อว่าสิเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะคะพิมายแล้วก็ไทรงามนะคะหิวข้าวหิวน้ำร้านค้าร้านหยังก็มีพี่น้องค่ะเอ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายสาขออนุญาตเดินทางไปที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะคะวันนี้พักแรมหนึ่งวันพรุ่งนี้เจอกันที่อ่า อบต ทุ่งไทรนะคะอบตทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อเอ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ